ไปพี่มาแล้ว
มา
แล้วเดี๋ยวพี่พาไปแล้ว
พี่พาไปแล้ว
มาจับมือไป
ไป
มา อ่ามาหัน
เออค่อยๆเออค่อยๆเดิน
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
จับสิหนูจับเองหนูจับเองจับตรงนี้เนี่ยจับค่อยๆจับเนี่ยจับตรงนี้เนี่ย
มาจับมือนี่จับ นี่นี่จับแบบนี้นะลูก
เนี่ย
อ่าจับลูกกรงตรงไหนเออ
เออ จับนั่นแหละ
อ่าหันมาดูหน่อยดูกล้องหน่อย
นี่นี่ดูดินู่นดูอะไรนู่น
ยิ้มหน่อยแก๊กยิ้มหน่อยบ๊ายบาย <laughs> อ่าไปเดินไปสไลเดอร์
มาแล้ว ช้าๆ
ค่อยๆเออจับค่อยๆจับไป
<laughs> ค่อยๆค่อยๆจับอืม
เออค่อยๆจับไปนั่นแหละค่อยๆค่อยๆนั่นแหละ
รอตรงที่ข้ามคนนั้นอ่ะเพราะว่าอีอีอีคิวลอดช่องเร็ว
อืม
ลอดช่อง
เอาลอดช่องลอดช่องมาเลยอ่ะโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยมาแล้ว
อีคิวเร็ว
ไม่เป็นไรลูก ค่อยๆค่อยๆ
อีคิวรอดมานี่เลย
ค่อยๆค่อยๆระวังระวังไว้อย่าให้เหยียบน้ำนะลูก
อืมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระวังน้ำนะ
เออยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อ่าลุกขึ้นเลยลุกขึ้นยืนเลยยืนเลยนี่ยืนเลย ออกออกกำลังกายนี่กบต้องมารับอีคิวตรงนี้ไม่งั้นอีคิวตกแน่ เพราะว่าหนูเดินได้แต่อีคิวเดินไม่ได้อุ้ย พี่กบรับอีคิว
อ้าว
นี่ลงตรงนี้ก่อนนะ
บ้านบ้านดีเจนี่มีคนอยู่เหรอหรือมีคนพักเลยยังไง
อ่าไปหาแม่กบเลย
เป็น มี
ไปหาแม่กบก่อน
มีนักศึกษามานะคะ
หาแม่กบ
มามาถ่ายวิทยุทางนี้ครับ
นี่นี่มาหาแม่กบ
ทางนี้ครับ
นี่หันมาทางนี้แล้วเดี๋ยวไปเล่นสไลเดอร์ใหญ่ๆ
ผม
แล้วพี่กบอุ้มน้องไปตรงสีเหลืองอ่ะ
โอ้โหเก็บเพื่อนเลย
เออเออสีนี้
เออเราเล่นแค่ตัวนี้ไง
นี่อันใหญ่ๆนะสไลเดอร์
เนี่ยลื่นลงไปเลยลูก
ไม่หนูเล่นไม่เลย
หนูปีนได้เหรอ ปีนได้เหรอ น้องปีนขึ้นมา
อ่ะให้พี่ให้พี่สไลด์ดื้นลงมาก่อนอ่ะหยิบน้องอ่ะน้องอ่ะหยิบน้อง
อ่ะ ปีน ปีน ค่อยๆ
นี่
เออค่อย
เอาแกไว้
โอ้โห
ๆจับมือไว้อ่ะค่อยๆขึ้น
โอ้โห
อ่ะขึ้นขึ้นมาให้ถึงตรงนี้ก่อน
ไปลูก อ่ะค่อยๆลูก
จับแม่นๆลูกจับแม่นๆ
ใช้ขาเหยียบสิลูกเหยียบเหยียบดีดดีดไป
โอ้ยพี่กบหนูกลัวน้องตก
ไม่ตกหรอกลูกหนูดันตัวขึ้นไปสิ
โอ้ยแม่ก็